ตัดกลับมาที่ประเด็นทางสังคมดีกว่า
โอ้โห
ดราม่าสันเขื่อน สะท้อนตรรกะของสังคมไทยที่มันป่วยอย่างแสนสาหัสหรือไม่
คนเริ่มพูดกันเยอะนะ เรื่องตรรกะของสังคมไทยกับเคสที่เกิดขึ้นดราม่าสันเขื่อนเนี่ยแหละ
เรื่องสีกาตองกับทิดกาโตะไม่ต้องเขย่าขวดรู้กันใช่ไหมครับ
รับทราบกันทั่วบ้านทั่วเมือง
เขาไปเขย่ารถกันบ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 นสันเขื่อน
สันเขื่อน
ใช่ไหมครับนครศรีธรรมราช
ใช่แล้วนะคะ รู้กันทั่วโลกเลยค่ะ คนไทยในต่างประเทศที่พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะด้วย อืม
สรุปอีกครั้งสั้นๆบรรทัดเดียวแล้วจบเลยนะ
ค่ะ
จากวีรกรรมไปเขย่ารถกันบนสันเขื่อน
ค่ะ กลางดึก
เป็นเหตุให้เป็นเหตุให้กาโตะต้องสึกจากพระ
ค่ะ
วันนี้จะเรียกทิศวันนี้จะจะเรียกสมีสุดแต่ใจ
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งก็คือสีกาตอง
ค่ะ
จะยืนสบตาสังคมได้หรือไม่ก็ยังเป็นคำถาม
ที่ออกมาเปิดประเด็นออกมาแชร์คลิปต่างๆนั่นเอง
แต่ก็แปลกนะ
ทำไมคะ
แต่ก็แปลกนะ หลังศึก แทนที่สังคมจะลงโทษทิดกาโตะ
ทั้งพระกาโตะและสีกาตอง
ปรากฏว่า
อืม
ปรากฏว่า ทันทีที่ ทันทีที่กาโตะปลดผ้าเหลืองและกลับมาเดินบนท้องถนนในฐานะฆราวาสมีคนวิ่งไปขอถ่ายรูปด้วย
พระกาโตะ ไม่ใช่ขอถ่ายรูปธรรมดานะคะ เข้าคิวด้วยค่ะ เข้าคิวขอถ่ายรูปกันขนาดนี้เลยนะคะ
ไปดู ไปดูอาการป่วยของสังคมครับเชิญฮะ
มันเกิดอะไรขึ้น นี่มีการพูดถึงกันเยอะในโลกโซเชียล กลายเป็นคนดังอ่ะพูดได้ง่ายนะคุณดนัยกลายเป็นคนดังเลยใครๆก็อยากถ่ายรูป
ด้วยความเคารพ ผมสมัครใจที่จะเรียกสมีเพราะว่าขณะที่กระทำผิดขณะที่ไปเขย่ารถกับสีกาตองนั้นนะครับยังห่มผ้าเหลืองเมื่อกระทำผิดทั้ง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 ที่ห่มผ้าเหลืองดังนั้นแม้ปลดผ้าเหลืองผมก็สมัครใจที่จะเรียกสมี
บวชเป็นพระอยู่ อืม
สมีกาโตะแทนที่จะได้รับบทเรียนจากสังคมปรากฏว่าสังคมจำนวนหนึ่งชื่นชม
ชื่นชมแล้วมีการหยิบยื่นโอกาสต่างๆ บอกว่าเป็นการให้โอกาส
ไม่ขอถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปนี่เยอะมากนะตั้งแต่วันแรกๆ
เข้าคิวขอถ่ายรูปมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ไม่แค่นั้นครับไม่แค่นั้นครับย้อนกลับไปเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่าชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม
จะจ้างกาโตะ
ที่อำเภอพระแสง ใช่
จะจ้างกาโตะไปเป็นแมกเนต ไปเป็นแม่เหล็กในการดึงดูดให้ผู้คนไปร่วมชม มหกรรมสินค้ากระตุ้นเศรษฐกิจที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ใช่ค่ะ ใช่เขาจัดกิจกรรมตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤษภาถึง เจ็ด มิถุนายนนะคะ แต่กำหนดการของกาโตะเนี่ยเขาจะมีการโชว์ในวันที่ สาม มิถุนาอืม
เขาโปรโมทงานตั้งแต่วันที่สี่วันที่ห้าพฤษภาที่ผ่านมานั่นแหละ
ค่ะ ล่วงหน้าไง
คิดดูสิครับคิดดูสิครับ
ขึ้นป้ายด้วยขึ้นป้ายขึ้นรูป
ขึ้นป้ายด้วยเลยเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เห็นไหมฮะ จะจ้างกาโตะไปโชว์ตัวจะจ้างกาโตะไปร้องเพลง
อืม
เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น กอล์ฟ พิชญะกอล์ฟ พิชญะเนี่ยเป็นทั้งนักร้องและเป็นทั้งนักแสดง
ใช่แล้ว
กอล์ฟ พิชญะไม่ต้องเขย่าขวดใช่ไหมครับกอล์ฟไม้กอล์ฟไม้รู้จักนะครับ
รู้จักกันดีค่ะ ก๊อปไม้ก๊อปไม้นั่นแหละก๊อปพิชยะ
ยังไม่ลืมกอล์ฟกับไม้ใช่ไหมครับ
ไม่ลืม
กอล์ฟ พิชญะ ออกมาโพสต์แสดงความรู้สึก ต่ออาการป่วยของสังคมด้วยข้อความดังต่อไปนี้ครับ
ใช่ สมัยผมจะก้าวเข้าสู่การเป็นไอดอลหรือศิลปินหรือ Public Figure ผมซ้อมทุ่มเท อดหลับอดนอน ซ้อมร้องเพลง ซ้อมเต้น เอาเวลาหลังเลิกเรียนมาทุ่มเทกับการกอบโกยทักษะ ไม่ได้ไปใช้ชีวิตกับเพื่อนๆ ซุ่มซ้อมเกิน สาม ปีกว่าจะออกอัลบั้มแรก แต่เพิ่งรู้ว่าทุกวันนี้แค่ขย่มกันในรถแถวเขื่อนก็เป็น Public Figure ได้แล้วเหรอ แล้วก็มีเครื่องหมายคำถาม สังคมเป็นอะไรไปกันหมด วะ งง ยกย่องสิ่งผิดๆแล้วเด็กยุคใหม่จะคิดยังไงวะอ๋อกูทำผิดก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอดังก็มีงานเหรอ อืม
อ่ะโอเคว่ากันไปไม่แค่นั้นครับ
ค่ะ
ไม่แค่นั้นครับ อีกหนึ่งข้อความอีกหนึ่งข้อความ
อืม
น่าจะเป็นผู้คนในแวดวง คนดนตรี
ใช่
น่าจะเป็นผู้คนในแวดวงบันเทิงนั่นแหละ
ค่ะ
เห็นอากัปกิริยา เห็นอาการตรรกะป่วยสังคมป่วย
ค่ะ
ไปหาปาร์ตี้ไปชื่นชมไปยกย่องไปเดินตามไปเป็น เอฟ ซี ของสมีกาโตะแล้วก็เกิดความรู้สึก
ค่ะ
คุณชนาดมนะชนาดม
เป็นนักดนตรีค่ะเป็นหนุ่มนักดนตรี
คุณ คุณชนาดมโพสต์ด้วยอารมณ์ที่รุนแรงเราไม่สามารถอ่านได้ทุกบรรทัดบรรทัด่แรกมีคำไม่สุภาพครับที่เหลือเราขอบางหมดนะ
ใช่ค่ะ ใช เออ
ข้ามไปที่ตอนท้ายๆที่พอจะอ่านได้ขอด่าเหอะ
เออ
มึงโดนจับสึกออกมาขึ้นเวทีร้องเพลง สี่ห้า เพลงค่าตัว สามหมื่น หกหมื่น ไอ้บ้า ไม่เคยโกรธขนาดนี้ในชีวิตระยำจังไร
เออ แล้วสังคมไทย
สังคมไทยมันเป็นอะไรไปวะ
เออ
กาโตะมาอ้างอายุน้อยผู้หญิงให้ท่าพูดมาได้ ภาษาบาลีมีคำด่าไหม
สวดสักบทดิ
โถ้ยเออเอา
ถ้วย
อืมอืมอ่ะสงกรานต์ The Voice
เออสงกรานต์ The Voice ก็ ร่วมด้วยเลยนะคะ โพสต์สั้นๆดังต่อไปนี้ค่ะอืม
เดี๋ยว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  เดี๋ยว ไปกันที่อุปริยะก่อนไหม
อาอุ๊บวิริยะ คนนี้คนหลายคนเห็นนะคะ เขาออกมากับสีกาตอง หลายคนก็สงสัยว่าอะไรกันอย่างไรนะคะ อืม
ปรากฏว่าเมื่อวันก่อน อุปริยะ
ค่ะ
ผู้จัดการดารานักปั้นดารา
ใช่ค่ะ
คนที่จูงมือสีกาตองไปออกรายการไปเปิดใจในช่อง YouTube ของเจ๊ติ๋มทีวีพู
นั่นแหละ
ได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆ
ค่ะ
แต่มันกระแทกเข้าไปในหัวจิตหัวใจยิ่งตอกย้ำสังคมป่วยตรรกะป่วย
อืม
อุปริยะบอกว่าสีกาตอง อยากเป็นดารามาก
ใช่เขาบอกอยากเป็นดารา
อยากก้าวเข้าสู่แวดวงบันเทิง
ค่ะ
ขอให้อุปริยะช่วยนิดนึง
ค่ะ
แต่อีกหนึ่งข้อความน่าสนใจ
นี่แหละคือ
อุปริยะบอกว่าไม่แน่ อาจจะได้เห็นผลงานของใบตองเร็วๆนี้ก็ได้
เนื่องจากเนื่องจากเจ๊ติ๋มทีวีพูถูกใจและยื่นงานในวงการบันเทิงให้แล้ว อุ๊บวิริยะพงษ์อาจหารกล่าวไว้ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห 65
อืม
นี่ไงสังคมเลยยิ่งวิพากษ์วิจารณ์ตกลงพระกาโตะคนก็ไปขอถ่ายรูปได้ขึ้นแบบแสดงในกิจกรรมต่างๆมีค่าตัว
อืม อืม อืม
สามหมื่นหกหมื่น
อืม อืม
ในขณะเดียวกันนะคะสีกาตองก็จะเข้าสู่วงการบันเทิงงั้นหรือ
อืม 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 เอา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 ในโซเชียลมีเดียก็ละเลงกันยับเยินพอสมควรอย่างเช่นคุณดาด้าคุณดาด้าบอกว่าสังคมทุกวันนี้คืออะไรงงมาก
เออ
ส่วนคุณ
คนต่อมา
คุณชื่ออะไรก็ไม่รู้
เอออุดดิวอุดดิอุดดิวอุดดิวคนไทยนี่คือตรรกะป่วยแล้ว
อุดดี้ อุดดี้ คุณลวิวัน
คุณรวิวรรณบอกว่าอะไรเนี่ย
ช้ำมากนะคะ
ช้ำมากนะคะเขาไปไหนถึงไหนแล้วนะคะอืม
อีกหนึ่งข้อความคืออะไรก่อน
บอกว่า อืม
ไปให้ค่าคนแบบนี้
อ่าแล้วต่อท้ายด้วยคนสนับสนุนอืม
โคตรบ้ง
เออ
โคตรบ้ง
อืม
ใช่ไหมถูกไหม
ค่ะบงบงบงภาษาอีสานอืม
ศัพท์จิกโกเขาเรียกว่าบ้ง
บงอืม
นะครับ
อืม
อีกหนึ่งข้อความทำชั่วกลับมีคนสนใจคิดได้นะหดหู่มาก
เออ
ต้องบวชบ้างแล้วสิงานนี้แน่
นี่ไงสังคมจะเริ่มคิดแบบนี้ต้องทำแบบนี้ใช่ไหมถึงจะดังถึงจะมีงานเข้าอืม
เออเอากันเข้าไป
อย่าไปถึงจุดจุดนี้เลยได้โปรด please
คุณสงกรานต์เขาเรียกกันในแวดวงบันเทิงในแวดวงนักร้องว่าสงสงสงกรานต์ The Voice
สงกรานต์ The Voice ใช่ค่ะ
บอกว่ากาโตะเนี่ยมีงานมีค่าตัวซะแล้วเห็นนักดนตรีนักร้องบางคนซ้อมกันแทบตายยังไม่ได้ขนาดนั้นเลยนี่แค่ไปสันเขื่อนอะไรกันครับเนี่ยอะว่ากันไปปรากฏว่า
เออ มีคนมาต่อท้ายเยอะอืม
ทันทีที่ ทันทีที่กระแสตีกลับแรงขนาดนั้นนะ
ค่ะ
เจ๊ติ๋มทีวีพูต้องรีบอัดคลิปแล้วก็แถลงผ่าน YouTube เลย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ด่วนเคลียร์ด่วนเจ๊ติ๋ม
เคลียร์เลย
ไปเคลียร์อย่างไร
จากสาระที่อุปริยะไปเปิดเอาไว้นั่นแหละ
ค่ะ
เจ๊ติ๋มทีวีพูยื่นงานบันเทิงให้กับสีกาตองแล้ว
เออเจ๊ติ๋มต้องมาปิดเองละอืม
กระแสตีกลับทัวร์ลงเจ๊ติ๋มหนักมาก
ค่ะ
เจ๊ติ๋มต้องอัดคลิปแล้วก็ชี้แจงผ่าน YouTube ดังนี้ครับเชิญครับ
เชิญค่ะอืม
สิ่งที่กาโตะและก็ตองควรจะทำและไม่ทำอันแรกเลยก็ควรจะกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ญาติพี่น้องผู้ที่มีพระคุณนะคะไปกราบขอขมาแล้วก็ขอโทษในสิ่งที่เราทำผิดพลาดครั้งนี้แล้วก็เป็นการสำนึกผิดด้วยนะคะอันที่สองก็น่าจะไปถือศีลนะคะจะศีลห้าศีลแปดจะนั่งภาวนาด้วยก็ดีจะใส่ชุดขาวด้วยก็ยิ่งดีนะคะเพื่อจะเตือนให้ตัวเองบริสุทธิ์นะคะจะทำที่วัดในกรุงเทพในต่างจังหวัดหรือจะทำที่ไหนสักแห่งได้ทั้งนั้นเลยค่ะมันอยู่ที่ใจนะคะอันที่สามที่สำคัญมากก็คืออย่าเข้าไปร่วมกิจกรรมบันเทิงเพราะสิ่งเหล่านั้นมันจะย้อมใจเราให้เราเนี่ยหลงไปอยู่ในกิเลสอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คัญมากที่เจ๊ติ๋มบอก อืม
เอาละครับสรุปนะ กระแสตีกลับหนักมากไม่ไหวจะเคลียร์ ไม่ไหวจะทนทนไม่ไหว
ค่ะ
เจ๊ติ๋มอัดคลิปประกาศเลย
อืม
ไปล้างจิตล้างใจไปล้างเนื้อล้างตัวให้เรียบร้อยซะก่อนดีกว่าไหม
ใช่แล้ว ไปนุ่งขาวห่มขาวก่อนนะ อืม เคลียร์ตัวเองก่อน แล้วโดยเฉพาะวงการบันเทิงเนี่ย กิจกรรมบันเทิงเนี่ย อย่าเพิ่งเข้าไปเลย เพราะมันจะย้อมใจเราให้เราหลงไปอยู่ในกิเลสอีกครั้งค่ะ อืม
ไอ้คนที่ถอยก็คือก็คือ
ค่ะ ผู้จัดงาน
ก็คือผู้จัดงานสินค้ากระตุ้นเศรษฐกิจอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
งานที่ ขึ้นป้ายใหญ่โตเลยนะว่าจ้างกาโตะเออกาโตะกาโตะ
มีรูปด้วย อืม กาโตะ กาโตะ
ไปโชว์ตัวไปร้องเพลง
ค่ะ
สามมิถุนา
อืม
คณะผู้จัดงานซึ่งได้รับการว่าจ้างจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านพระแสงสุราษฎร์นะครับก็คือกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า
หนุ่มอ้อยโชว์
หนุ่มอ้อยโชว์
ใช่ เขาต้องออกมาเคลียร์ประเด็นนี้เหมือนกันนะคะ ไปฟังว่าอย่างไร อืม
สวัสดีครับผมอ้อยหน้าควรนะครับทีมงานจัดงานอีเวนต์นะครับชื่อทีมงานสินค้าหนุ่มอ้อยโชว์นะครับ จากที่มีกระแสข่าวนะครับที่งานสินค้ากระตุ้นเศรษฐกิจอำเภอพระแสงในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ เราได้มีการเชิญหลวงพี่กาโตะ มานะครับมามามาร้องเพลงนะครับ แล้วเลยเป็นกระแสดราม่ามามากมายนะครับคืออยากจะชี้แจงตรงนี้นะครับว่าก่อนจากตอนที่หลวงกาโตะ บวชเป็นพระอยู่ทีมงาน หนุ่มอ้อยโชทีมงานจัดอีเวนต์ของเรานั้นได้เชิญ หลวงพี่กาโตะนะครับมาเทศเป็นประจำอยู่นะครับ หลายๆงานอยู่แต่หลังจากเป็นข่าวเราก็ได้หยุดไปแล้วก็ พอช่วงจากหลวงกาโตะสึกขึ้นมานะครับสึกแล้วนะครับเป็นสามัญชนแล้วก็ได้มีงานที่อำเภอพระแสงขึ้นมาเราก็ได้เชิญมาร้องเพลงนะครับจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับชมรมนะครับอของเราเป็นผู้รับเหมาเป็นเชิญขึ้นมาเองนะครับและก็พอเป็นข่าวขึ้นมาผมก็ จากทีมงานของเราได้ปรึกษากับชมรมกำนันว่าให้เอาออกนะครับให้ให้เปลี่ยนศิลปินใหม่ตอนนี้เราก็เปลี่ยนศิลปินใหม่แล้วไม่อยากจะให้ไปโทษกับทางชมรมว่าจัดคนโน้นคนนี้มานะครับผมขอรับผิดเองนะเป็นผู้รับเหมานะครับเป็นผู้รับเหมาจัดงานนะครับจริงๆเราไม่ได้ มองว่ายังไงแต่เรามองว่า
เอาละครับสรุปนะสรุปนะหนุ่มอ้อยโชว์พยายามจะเคลียร์ว่าการว่าจ้างกาโตะครั้งนี้ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวข้องอย่าไปว่ากล่าว
organizer เป็นคนตัดสินใจว่าจ้างเอง
ค่ะ
ถ้าจะมีปัญหา organizer ยินดีที่จะ
ลงที่เขาเลยอืม
ยินดีที่จะรับ
ค่ะ
และในที่สุดเมื่อทัวร์ลงแรงขนาดนั้นก็ตัดสินใจถอนชื่อกาโตะออกละ
ก็ต้องยกเลิก ใช่ยกเลิกแล้ว
จบ
จบไหม
จบ
ยกเลิกแล้วจบไหม
จบ
อืม
ยกเลิกแล้วจบไหมนั่นสิ
เออยกเลิกแล้วจบไหม ยกเลิกแล้วอะ